นางอุตราผู้ที่ชนะศัตรูด้วยการแผ่เมตตา ตอนที่หนึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลค่ะ นางอุตราคือธิดาของนายปุณณะ นายปุณณะคือคนรับใช้อยู่ในเรือนของสุมนเศรษฐี ในกรุงราชคฤห์ นายปุณณะเป็นคนขยันในการทำงาน แม้ในวันเทศกาล พวกทาสและกรรมกรอื่นๆจะพากันหยุดงานเพื่อไปฉลอง แต่นายปุณณะก็ยังคงทำงานตามหน้าที่ของเขาตามปกติ วันหนึ่งขณะที่เขากำลังไถนาอยู่นั้น พระสารีบุตรเถระ เมื่อออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว ได้ถือบาตรเที่ยวเดิน ภิกขาจาร แปลว่าการเที่ยวขออาหาร เดินผ่านมายังทุ่งนาที่นายปุณณะกำลังไถนาอยู่ นายปุณณะ พอเห็นพระเถระก็หยุดไถ รีบเข้าไปกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ สิ่งที่เขามีในตอนนั้นก็คือ ถวายน้ำบ้วนปาก และไม้สีฟัน พระเถระทำกิจสีฟันและบ้วนปาก แล้วจึงเดินภิกขาจารต่อไป นายปุณณะ คิดว่า เหตุที่พระเถระมาทางนี้ในวันนี้ก็คงจะมาสงเคราะห์เรา ถ้าภริยาของเราได้พบพระเถระระหว่างทาง ขอให้นางได้ถวายอาหารที่นำมาให้เรา ลงในบาตรของพระเถระด้วยเถิด ส่วนภริยาของเขา เมื่อนำอาหาร ที่จะต้องไปส่งเขา ใส่ในตะกร้านะคะ แล้วก็เดินมาในระหว่างทาง นางก็ได้พบพระเถระ จึงคิดว่า วันนี้ เราได้พบพระเถระ แต่ไทยธรรมของเราไม่มี ส่วนในวันที่เรามีไทยธรรม ก็ไม่ได้พบพระเถระ แต่วันนี้ เรามีทั้งสองอย่างพร้อมแล้ว เราควรถวายอาหารที่เตรียมไปให้สามีแก่พระเถระก่อน แล้วจึงกลับมาทำอาหารใหม่ให้สามีก็ได้ เมื่อนางคิดเช่นนั้น นางก็ใส่ โภชนาหารลงในบาตรพระเถระและกล่าวว่า ด้วยอานิสงส์แห่งทานนี้ ขอให้ดิฉันพ้นจากความยากจนด้วยเถิด พระเถระกล่าวอนุโมทนาให้ความปรารถนาของนางสำเร็จตามที่ต้องการ แล้วกลับสู่วิหาร ส่วนนางได้ถวายอาหารแก่พระเถระแล้ว จึงรีบกลับบ้านเพื่อจัดอาหารมาให้สามีตน ฝ่ายนายปุณณะก็ไถนาไปเรื่อยๆจนเวลาสาย ภรรยายังไม่ได้นำอาหารมาส่งเช่นทุกวัน เขารู้สึกหิวเป็นกำลังจึงหยุดไถนาแล้วไปนอนพักที่ใต้ร่มไม้ เวลาผ่านไปไม่นานค่ะ ภรรยาก็มาถึงนา แต่นางก็เกรงว่าสามีจะโกรธที่มาช้า จึงรีบพูดกับสามีขึ้นก่อนว่า ท่านอย่าเพิ่งโกรธนะ ฟังฉันก่อนได้ไหมคะ แล้วนางก็เล่าเหตุที่มาช้าให้สามีฟังโดยตลอด นายปุณณะจึงกล่าวว่า เธอทำดีแล้ว และฉันเองก็ได้ถวายน้ำบ้วนปากและไม้สีฟันแก่พระเถระเหมือนกัน วันนี้นับว่าเป็นบุญของพวกเราเหลือเกิน ทั้งสองสามีภรรยาต่างปลื้มปิติและอิ่มเอิบในผลบุญที่ตัวเองได้ทำ การกระทำของเขาทั้งสองทำให้ดินได้กลายเป็นทองคำค่ะ นายปุณณะกินอาหารเสร็จแล้วก็นอนหนุนตักภรรยาแล้วหลับไปครู่หนึ่ง พอตื่นขึ้นมามองไปที่ทุ่งนา เห็นก้อนดินที่ตนไถมีสีเหลืองเหมือนทองคำเต็มไปทั่วท้องนา จึงรีบลุกขึ้นและบอกภรรยา นั่นไง ทำไมดินจึงกลายเป็นทองคำได้ล่ะ ภรรยามองดูไปก็เห็นเป็นก้อนดินเหมือนเดิมจึงพูดว่า ท่านคงจะเหน็ดเหนื่อยและหิวจนตาลาย นายปุณณะเดินไปที่นั่นหยิบขึ้นมาให้ภรรยาดู คราวนี้ทั้งคู่เห็นเป็นทองคำเหมือนกัน สองสามีภรรยาเก็บทองใส่ถาดไว้จนเต็มแล้ว รีบไปพบพระราชา และมีความตั้งใจจะนำไปถวาย พร้อมทั้งกราบทูลให้พระราชาส่งคนไปขนทองที่ทุ่งนาของตนนั้น มาเก็บไว้ที่ท้องพระคลัง พระราชาสั่งราชบุตรพร้อมเกวียนได้บรรทุกทองคำตามที่นายปุณณะกราบทูลราชบุตรทั้งหลาย ขณะที่กำลังขนทองใส่เกวียนนั้น ก็พากันพูดว่าบุญของพระราชา ทันใดนั้นทองคำก็กลายเป็นดินเหมือนเดิม พวกราชบุตรตกใจจึงกลับไปกราบทูลให้ทรงทราบ พระราชาทรงมีพระปรีชาสามารถและคิดได้ จึงรับสั่งว่า พวกท่านจงไปขนทองมาใหม่ จงพูดกับดินตรงนั้นว่า นี่คือบุญของนายปุณณะ พวกราชบุตรทำตามคำสั่ง ก็ปรากฏว่าได้ทองคำมาหลายเล่มเกวียน นำมากองที่หน้าพระลานหลวง พระราชาสั่ง และถามว่า ในพระนครนี้มีใครมีทรัพย์มากเท่านี้บ้าง เมื่อได้สดับว่าไม่มี จึงพระราชทานตำแหน่งเศรษฐีแก่นายปุณณะ และได้นามใหม่ว่าธนเศรษฐี พร้อมทั้งมอบทองคำทั้งหมดให้แก่นายปุณณะด้วย นายปุณณเศรษฐี เมื่อได้ทำการมงคลฉลองตำแหน่งเศรษฐี ก็ได้กราบอาราธนา พระบรมศาสดาพร้อมพระภิกษุสงฆ์มาเสวยและฉันภัตตาหารที่บ้านเป็นเวลาเจ็ดวัน พระบรมศาสดา ทรงแสดงธรรมเทศนาอนุโมทนาทาน นายปุณณเศรษฐีพร้อมภรรยาและธิดา ได้บรรลุโสดาปัตติผล ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ อยากฟังอีกใช่ไหมคะ?